สวัสดีครับ Welcome to Dek United นะครับ ผมไมเคิลนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ บทสัมภาษณ์ของออเล่นะครับ นักข่าวคนแรกนะครับ อยากจะรู้เรื่องบาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ ออเล่ตอบง่ายๆเลยนะครับ ว่า ยกเว้นฟิลโจนนะครับ ทุกคนเล่นได้หมดเลยครับพรุ่งนี้ ผมก็คิดว่าอเล็กซ์เทเลสน่าจะเล่นได้นะครับ ดอนนี่แวนเดอร์บีก น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะฮะ โพพ็อกบ้ากับแม็กทอมเน่ เพิ่งเริ่ม training อาทิตย์นี้เองนะครับ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะ ดาวิดเดแฮไม่น่าจะเป็นอะไรมากมายนะครับเอริกบายีก็ ก็ train เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะฟิตขนาดไหน ลูคโชก็เหมือนกันนะครับ คล้ายกับเอริกบายีเลยนะฮะ เจ็บมาหลายอาทิตย์นะฮะ ทวานเซบี้พรุ่งนี้ก็เล่นไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า โดนใบเหลือง เกมก่อนนะฮะ อีกนักข่าวหนึ่งนะครับ ก็ถามเรื่องคาวาเน่นะครับ ออเล่ก็ตอบว่า คาวาเน่เขารู้แล้วนะครับว่าเขาทำอะไรผิดนะฮะ แล้วเขาก็ยอมรับผิดชอบหมดนะครับ เขาบอกว่าเขาเข้าใจคาวาเน่แล้วก็ประเทศของเขา เพราะว่าไอสิ่งที่เขาพูดก็ก็ มันเป็นการชมนะฮะ มันเป็นการพูดเล่นนะครับ มันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายใครหรือว่าดูถูกใครนะฮะ แต่ออเล่ก็บอกว่าเขาก็ จะจะรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ เอฟ เอ จะทำกับคาวานี่นะครับ แม้แต่โดนค่าปรับโดนแบนหรือว่า ขอโทษหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองนะครับ ก็ support เรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ การดูถูกนะฮะ ถึงเขายอมคุกเข่า ก่อนเกมจะจะเตะนะครับ นั่นแหละครับ ผมคิดว่า พรุ่งนี้นะฮะเราเราเราต้องบุกนะฮะเราต้องบุกนะฮะเรา ไม่สามารถ defend ได้นะครับ เพราะว่าหลายอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากเรา defend แต่ถ้าหากเราไปที่นั่นเพื่อชนะนะครับ ผมคิดว่าเรามีโอกาสมากกว่าที่จะที่จะได้ result นะครับ เราต้องบุก กดดันแล้วก็คืออย่าให้เวลาเขานะครับ อย่าให้เวลาเขาเล่นบอลนะฮะคือเราต้องกดดันเขาตลอด แล้ว ต้อง defend ให้ดีนะครับ แล้วถ้าหากเราชนะพรุ่งนี้นะฮะเราสามารถที่จะ พัก ทีมแรกของเรานะฮะเวลาเล่นกับ อาร์ บี Leipzig นะฮะ คนอย่างแบรนดอนวิลเลียม เอริกบายี วานมาต้า พาเลสตรีเด็กใหม่คืออาจจะมีโอกาสเล่นนะครับแต่เราต้องชนะ พี เอส จี ก่อนนะฮะแต่ถ้าหากเราแพ้เกมนี้นะฮะ ผมคิดว่าไปเยอรมันเนี่ยมันคงยากแล้วนะครับ นักข่าวอีกคนนึงนะครับก็ถามว่า เราสามารถที่ชนะพรีเมียร์ลีกได้ไหมครับปีนี้ ไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็ประมาณว่า สิบเกมแรกอะเราอาจจะรู้ ว่าเราจะ แข่งกับพวกลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ได้ไหม ถ้าหากเราเริ่มดีอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถึงเราชนะสิบเกมแรกนะฮะเราไม่สามารถที่ชนะพรีเมียร์ลีกได้เราต้องเล่นให้จบฤดูกาลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับในในใน ฤดูกาลนี้นะฮะเพราะฉะนั้น เขาก็ประมาณประชดนักข่าวนะฮะ ก็ไม่ยอมตอบอจริงอะไรประมาณนี้แต่ผมก็คิดว่าเขาก็คงรู้แหละครับว่า โอกาสของเราน้อยมากนะครับแต่เขาพูดไม่ได้ถ้าหากเขาพูดได้เนี่ยก็มันอาจจะทำให้ ทีมเสียฟอร์มนะฮะก็ผมเข้าใจนะครับว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็พูดว่าเราเริ่มฤดูกาลนี้ แย่มากเลยนะครับเราเราแพ้หลายเกมนะฮะแต่ตอนนี้เราชนะสี่เกมติดกันนะครับเรา ให้โอกาสตัวเองมากขึ้นนะฮะ เราก็ต้องสู้ต่อไป ต้อง เทรนนิ่ง หนักกว่านี้ แล้วเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นคำตอบเหมือนนักการเมืองเลยนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่อะไรที่เราไม่รู้นะครับอีกนักข่าวหนึ่งก็ถามว่า เราจะซื้อใครไหม ใน มกรานี้นะครับเวลาตลาดเปิดนะฮะ เขาก็ตอบว่า มกราก่อนเขาก็ซื้อนักเตะคนหนึ่ง สองสามเดือนนี้เขาก็ซื้อหลายคนเหมือนกัน เขา happy กับ นักเตะของเขาตอนนี้ เลือกสิบเอ็ดคน ทุกอาทิตย์เขาก็ปวดหัวอยู่แล้วนะครับ แต่ เขาก็บอกว่าไม่แน่ ถ้าหากนักเตะที่เขาดูอยู่ เกิด available ขึ้นมานะครับเขาก็จะซื้อแต่ถ้าหากไม่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็จะเงียบในตลาดนี้นะครับออเล่ก็มีก็มี target ของเขานะฮะ อย่างเช่น อุปมาคาโน่นะฮะถ้าหาก อาร์ บี Leipzig ออกจากแชมเปี้ยนส์ลีกขึ้นมาแล้วก็ จะขายอุปมาคาโน่นะครับผมคิดว่าแมนยูก็จะซื้อแน่นอนนะฮะ นักเตะอย่างเจดอนแซนโชนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ที่ดอร์ทมุนด์นะฮะถ้าหากมีอะไรมีข่าวอะไรที่ที่ที่ใหญ่ขึ้นมานะฮะผมคิดว่าแมนยูก็คงซื้อนั่นแหละฮะ เดวิดอาราบ้าก็เหมือนกันนะครับตอนนี้คือเชลซีก็ อยากก็ได้อยากได้เขาเหมือนกันนะครับก็ ถ้าหากมีโอกาสที่จะจะซื้อคนอย่างอย่างเดวิดอาราบ้านะครับ ผมคิดว่าแมนยูคงคงสนใจแน่นอนนะฮะ ดอนนี่แวนเดบิกก็อยู่กับออเล่ด้วยนะครับเวลาสัมภาษณ์นะครับ มีนักข่าวคนหนึ่งถามดอนนี่ว่า เล่นใน position นี้ที่แมนยูนะครับรู้สึกยังไง ดอนนี่ก็ตอบว่าใน Ajax นะครับบางทีเขาก็เล่นเบอร์สิบนะครับบางทีก็เล่นเบอร์แปดบางทีก็เล่นเบอร์หกนะฮะคือเขาบอกว่าเขาเล่นหลาย position ได้เขาเขาเคยชินกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแล้วนักข่าวก็ถามว่า ยากไหมครับที่ ย้ายมาที่อังกฤษแล้วก็บอลของอังกฤษ ต่างกับ บอลที่ฮอลแลนด์นะครับ เขาก็ตอบว่าบอลก็คือบอลนะครับผมคิดว่ามันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ ผมก็ทำหน้าที่ของผมแล้วก็ทำสุดความสามารถของผมนะครับ โอเคนะครับอย่างนั้นเรามาคุยเรื่อง พี เอส จี ดีกว่านะครับ พี เอส จี ตอนนี้นะฮะฟอร์มเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือ ตั้งแต่กลับมาเล่นให้ทีมชาตินะครับคือฟอร์มเขาตกมากเลยนะฮะคือเขา เอ่อแพ้โมนาโกนะฮะ ชนะ อาร์ บี Leipzig แต่ อาร์ บี Leipzig มีมีโอกาสยิง สิบห้าต่อแปด นะครับแล้วก็ possession หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พี เอส จี ไม่ได้ไม่ได้เล่นดีเลยนะครับเกมนั้น แล้วก็มามาเสมอกับบอร์โดนะครับอาทิตย์ก่อนแต่ถามว่าผมมีความมั่นใจว่าเราชนะได้ไหมนะครับพรุ่งนี้ก็ ผมไม่อยากจะหวังอะไรนะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะประมาทด้วยนะครับเพราะว่า ทุกครั้งนะครับที่ผมรู้สึกว่าเราชนะทีมหนึ่งได้นะฮะคือเราแพ้นะฮะ คืออย่างเช่น อาร์เซนอลนะครับ ผมมีความมั่นใจมากเลยนะครับว่าเราจะจะฆ่าอาร์เซนอลเลยนะครับวันนั้นแล้วเป็นไงเราแพ้ เชลซีก็เหมือนกันเสมอ อิสตันบูล แพ้ แต่กับเอเวอร์ตันนะครับผมไม่ได้มีความมั่นใจเท่าไหร่นะฮะผมคิดว่าเราจะแพ้หรือว่าเสมอในเกมนั้นแต่เราชนะนะครับซาแฮมตันก็เหมือนกันนะครับผมก็คิดว่าเสมอเหมือนกัน แต่เราก็ชนะเนาะ พี เอส จี เราก็ชนะ อาร์ บี Leipzig เราก็ชนะแต่ถามว่าผมมีความมั่นใจนะครับในเกมนั้น ไม่มีนะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมผมไม่อยากประมาทนะครับผมคิดว่า เอ่อ เราสู้กันแล้วกันนะครับแต่แต่จะไม่ประมาทนะครับ <laughs> เราจะเล่นยังไงดีนะครับผมคิดว่า เราต้องบุกเขานะฮะ นะฮะแล้วเราก็ต้องกดดันเขาใน ในข้างของเขานะครับ อย่ารอให้เขามามาบุกเรา แล้วก็อย่าให้เขาได้บอลเยอะเกินไปนะครับ เวลาเราได้บอลนะครับ คือ counter attack เลยนะฮะ ถ้าหากเราแพ้ที่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ผมคิดว่าเวลาเราไปเล่นกับ อาร์ บี Leipzig ที่เยอรมันน่ะ มันมันมันจะยากนะฮะมันจะยากนะครับ ผมคิดว่าเราเรามาชนะเกมนี้ดีกว่านะ ให้มัน ให้มันจบจบไปนะครับ แล้วก็อาทิตย์อาทิตย์หน้าเราก็เล่นเด็กได้นะครับ เราก็ใส่ reserve team ของเราไปเลยนะครับ คือไอ้พวกแบรนดอนไอ้พวกเอริกบายีเหมือนที่ผมพูดนะฮะคือคือให้เขาเล่นไปเลยนะครับ ถึงแพ้ถึงเสมออะไรก็ตามนะครับ ยังไงเราก็ qualify อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ อย่างนั้นเรา มาพูดถึงเรื่อง formation กับ starting สิบเอ็ด ดีกว่านะครับ ผมจะเล่น ก็ สี่ สาม สาม นะครับ คือผมอยากจะเล่น formation ที่เราเคยชินนะครับ goalkeeper นะครับ คือถ้าหากดาวิดเดเฮฟิตนะครับ ก็คือเล่นดาวิดเดเฮไปเลยนะฮะ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกครับ คือเขาอาจจะเจ็บเข่านิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะหายแล้วนะฮะ แบ็คขวาก็ คนเดิมนะครับวันเบซาก้านะครับ ตอนนี้ก็ ก็ฮอตอยู่นะครับนะฮะแต่ไม่ได้ฮอตทั้งเกมนะครับ คือ ฮอตครึ่งหนึ่งเองนะฮะ คือ เกมนี้เราเราต้องการเขาแน่เลย เพราะว่าเราเราต้อง defend เยอะนะครับ เราอาจจะไม่ได้บอลเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้เขาเล่นให้ดีนะครับเกมนี้ ลินเดลอฟกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ยังไงไอ้สองคนนี้ก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่า โรโฮก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เพราะว่าออเล่ก็ไม่ได้ใส่ชื่อนะฮะ แอ็กโซทวานเซบี้ก็ โดนใบเหลืองสองใบเหลืองนะครับ ก็เลยเล่นไม่ได้นะครับ ใครอีกฟิลโจนก็บาดเจ็บ เอริกไบก็ยังไม่ฟิตพอนะครับ คือตอนนี้หายเจ็บแล้วนะครับ แต่ยังไม่ฟิตพอนะฮะ ลูคโชก็เหมือนกับเอริกไบนะครับ คือ ไม่ฟิตพอที่จะเล่นนะครับ เพราะฉะนั้น ต้อง start Alex Telles เลยนะครับ คือ Alex Telles เกมก่อนนะครับ ก็บาดเจ็บนิดนึงนะครับ แต่หวังว่าเขาโอเคแล้วนะครับเกมนี้ แล้ว Center Midfield คู่นะครับ Defensive Midfield คู่นั้นนะก็เล่นไอ้สองคนพี่น้อง จี เอส Battery นะครับ คือ เฟรดกับแม็กทอมเน่นะครับ ทำไมผมต้องเรียกว่า พี่น้อง จี เอส Battery เพราะว่า คือ skill ของเขาก็ไม่ได้มีเยอะนะฮะ คือเขา วิ่งทั้งวันนะครับ เขาวิ่งทั้งวันแล้วก็สามารถไล่บอล ได้ทั้งทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการเขานะครับ เกมนี้นะครับ ไม่ต้องมาสวยงาม ไม่ต้องมา มา create ไม่ต้องมาทำอะไรแบบแฟนซีมากมายนะครับ คือ คือไปไล่บอลได้บอลคืนแล้วก็ส่งให้บรูโน่หรือว่าส่งให้แวนเดอร์บีกเลยนะฮะ attacking midfield ก็ บรูโน่นะครับ คือผมไม่จำเป็นที่ต้องพูดอะไรมากมายเกี่ยวกับบรูโน่นะครับ คือบรูโน่เล่นนะครับ เราชนะเรามีโอกาส แต่แต่เวลาบรูโน่ไม่เล่น คือเรากลับมาเป็นทีมเหมือนเดิมนะครับ อืม ข้างซ้ายคือ <laughs> เราอาจจะต้องใช้ speed ของมาร์คัสแรชฟอร์ดนะครับเพราะว่าเราเล่นเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ฟูลแบ็กของ พี เอส จี เขาก็จะบุกบ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามาร์คัสแรชฟอร์ดเนี่ยเขาก็จะมี ที่เยอะนะครับที่จะวิ่งแล้วก็เลี้ยงนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เกมนี้มาร์คัสแรชเหมาะกับมาร์คัสแรชฟอร์ดมากนะครับแล้วผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะเล่นดีนะครับเกมนี้ ไอสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนนะครับคือวันนี้คือให้ดอนนี่แวนเดอร์บิกเล่น ปีกขวานะครับคือ formation เนี่ยสำหรับผมนะครับมันไม่มันไม่สำคัญหรอกครับมันแล้วแต่บทนะฮะคือคือดอนนี่แวนเดอร์บิกอาจจะเล่นปีกขวาแต่แต่เขาก็มาข้างในมากกว่านะครับมาเล่นที่เซนเตอร์มากกว่านะครับแล้วก็ปล่อยวานบิซาก้า ขึ้นไปนะฮะแล้วก็เปิดให้ กองหน้าของเรานะครับก็คือคาวาเน่นะครับผมคิดว่า ให้โอกาสคาวาเน่เล่นดีกว่านะครับเพราะว่าเอ่อหนึ่งก็ มาเชียลอาจจะยังไม่ฟิตพอนะครับเพราะว่า ป่วยนะครับป่วยมาหลายวันแล้วก็ไม่ได้ training กับกับกับทีมหลายวันนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ฟิตพออาจจะมีโอกาสที่มาเล่นสิบห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างนี้นะฮะแต่คาวาเน่ต้องเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นทีมทีมเก่าของเขานะครับแล้ว ผมคิดว่าเขาอยากจะจะยิงทีมเก่าของของเราเขามากเลยนะครับเพราะว่า ตั้งแต่อิคาร์ดี้ เอ็มบัปเป้เนย์ม่านะฮะเข้ามาในทีมนะครับเขาไม่มีโอกาสเล่นเลยนะฮะ ผมคิดว่า เขาอยากจะโชว์นะครับ พี เอส จี ว่าเขาเนี่ยก็ยังก็ยังเหลืออยู่นะครับยังยังเหลือของดีอยู่นะครับเหมือนที่ผมพูดนะครับเกมนี้ เราต้องวิ่งเยอะนะครับเกมนี้เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้บอลเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเล่นนะครับคือต้องต้องไล่บอลนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้เกมนี้ ไอ้สองพี่น้อง จี เอส Battery เนี่ยคือสำคัญมากเลยนะครับเขามีนักเตะเอ่อ เก่งมากเลยนะครับใครๆก็รู้นะครับเอ่อแล้วเขาสามารถเก็บบอลได้นานนะครับครองบอลไว้นานเลย เนาะเขามีทั้งเอ็มบัปเป้มีทั้งเนย์ม่าร์วารัตตี้นะฮะเอ่ออ๋ออิคาร์ดี้บาดเจ็บอยู่นะครับอิคาร์ดี้คงไม่มีโอกาสเล่นนะครับเอ่อเกมนี้ เอ่อ เราจะได้เจอแอนดาฮาเรรานะครับกลับมาโอลด์แทรฟอร์ดนะครับ โอเคครับถึงเวลาที่เราฟันธงแล้วนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เสมอนะฮะ ผมไม่อยากให้มันเสมอหรอกแต่ผมคิดว่าเสมอนะครับผมคิดว่า เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เนม่า จะยิงก่อน แต่เราก็ กลับมาได้นะครับโกจาก เอเดอร์สันคาวานี่นะครับอ่ะ ผมอยากจะผมชอบ story จบดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เอเดอร์สันคาวานี่จะจะจะยิงนัดนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันหลังเกมดีกว่านะฮะผมจะ ผมจะให้คะแนนนักเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันตอนนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ ถ้าหากชอบวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ ใช่ไหมลูก Good boy. <laughs>